เห็นไหมคะ พอเราเอาชุดข้างในอีกชุดหนึ่งมาเปลี่ยน เขาก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เวลาเดินเนี่ยนะคะ เขาก็จะพิ้ว ทำให้เห็นถึงข้างในนะคะ เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบนึงค่ะ การ ปักผ้าเป็นชิ้นๆเนี่ยนะคะ โอกาสที่เขาจะเอาไปแต่งอะไรเนี่ย มันจะได้มากกว่าปักลงไปในตัวเสื้อเลยนะคะ แล้วเราเบื่อแล้วก็เอาไปใส่กรอบก็ได้ค่ะโชว์ ทีแรกป้าน้องก็ เนี่ยนะคะ พยายามติดต่อเขาขอเศษผ้าอันนี้ค่ะ ยังไม่ได้นะคะป้าน้องก็ไปเอาเข็มกัดเนี่ยค่ะมาติดตรงนี้ ไม่งั้นเอาเข็มกัดซ่อนปลายเนี่ยค่ะเขาจะไม่ค่อยสวยค่ะ เขาจะรวบเป็นก้อนๆ อันนี้เขาจะ รวบเป็นระเบียบนะคะ เห็นไหมคะ เรามีเสื้อผ้าเนี่ยบางครั้งเนี่ย ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้อง ใส่แบบเดียวนะคะป้าน้องก็จะเป็นคนช่างคิด เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าปักนะคะ อันนี้เป็น ผ้าไหมของจิมทอมสันค่ะ เขาทำลายในตัวค่ะ ถ้าพอเสื้อคลุมใส่ไปเขาก็จะเก๋ไก๋ค่ะ อันนี้จะแหวกนกออกมาให้เขาเห็นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ความที่ช่างคิดช่างทำของป้าน้องอะค่ะ ป้าน้องก็จะ คิดทำอย่างงู้นอย่างนี้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ นี่เห็นไหมคะเขาบังลายมากป้าน้องก็จะเอา ปกเนี่ย กระดก ปกติข้างหนึ่ง แล้วใช้เข็มกัด เนี่ยค่ะ มาติดตรงนี้เพื่อให้เขาเห็นลายชัดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ คือความช่างคิดช่างทำนี้ป้าน้องใส่มา
ชุดของป้าน้อง
หลายงานแล้วนะคะ แล้วนี่พอเราเบื่อเดี๋ยวเราก็เอาเสื้อคลุมค่ะพอเราเอาเสื้อคลุมใส่ไป
มาคลุม
เราก็ได้ชุดใหม่อีกชุดหนึ่ง สมมุติว่าเราเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ วันแรกเราจะใส่ชุดข้างในเฉยๆ พอวันต่อไปเราเปลี่ยนเอาเสื้อคลุม มันก็จะได้เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะไม่จำเป็นต้องมีชุดมาก เรากล้าคิดกล้าทำกล้าลอง แต่ป้าน้องจะมีหุ่น อยู่ที่บ้านค่ะ จะลองกับตัวหุ่นก่อน มันจะได้ เห็นของจริงๆ เอาไปแขวนไว้กับไม้แขวนเสื้อนี่มันจะไม่เห็น เห็นไหมคะ ก็จะได้ชุดอีกแบบ
น้องเป็นคน
ชอบเงือกค่ะ ป้าน้องปักเองไม่ได้ก็เลยไปจ้างเขาปักจักรนะคะ มันก็จะแข็งแข็งหน่อยค่ะ ป้าน้องแปลกเป็นคน ที่ว่า จะวาดภาพเป็นสัตว์เป็นต้นไม้เป็นดอกไม้เนี่ยได้สวยแต่วาดคนเนี่ยค่ะมันจะไม่สวยค่ะไม่เข้าใจ ออกมาจะไม่สวยค่ะ อันนี้ก็เขาปักจักรนะคะ เนี่ยเราเอาไปไหนวันนี้เราใส่ไปอย่างนี้นะคะ ไหมคะ พอรุ่งอีกวันหนึ่งเราก็ใส่เสื้อคลุมทับ ตอนนี้ป้าน้องนึกถึงอะไรรู้ไหมคะ นึกถึงเสื้อเนี่ย เป็นทะเลที่มีพายุหมุนแบบบ้าคลั่งค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยป้าน้องจะ เห็นเสื้อตัวเนี้ยป้าน้องนึกถึงทะเล ที่มีพายุเข้าแล้วก็หมุน แบบบ้าคลั่งรุนแรงมากเลยค่ะ ป้าน้องพอเห็นอะไรไปเนี่ยป้าน้อง จะคิดไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นคน <coughs> ช่างคิดค่ะ เนี่ยฉะนั้นป้าน้องก็นึกถึงป้าน้องมีเสื้อเป็นนกเนาะ เราเอามาคลุมเข้ามันก็จะเหมือนทะเลที่โดนมีพายุมาแล้วก็ โอ้โหรุนแรงบ้าคลั่งมากแล้วนกเนี่ยมันมามันก็จะบินหนีอันนี้ก็เหมือนกันค่ะนางเงือกเขาจะมานะคะ นี่แหละค่ะคือความช่างคิดช่างทำของป้าน้องที่เกิดขึ้นมาในตัวเองอาจารย์วาดเขียนบอกว่า เธอไม่น่ามาเรียนอาหารเลยอย่างน้อยเธอก็เรียน ผ้าก็ยังดีเธอเปิดโรงเรียนสอนตัดเสื้อเนี่ย เธอคงไปไกลมากหรือไม่เธอก็เรียนจิตรกรรมและประติมากรรมที่ศิลปากรหรือเพาะช่าง ฉันเสียดายสมัยก่อนไม่มีอาจารย์แนะแนวนะคะป้าน้องก็เรียนตามที่ พี่ๆเขาบอกกันค่ะเสื้อตัวนี้นะคะเขาหลวม ตอนนี้ชายเขายาวค่ะป้าน้องก็ไปตัด ชายเข้ามา เพื่อมาเย็บ คาดตรงนี้ค่ะเวลาใส่เขาจะได้ดูไม่หลวมนะคะกระชับรูปขึ้นนี่คือวิธีแก้ปัญหา ซึ่งป้าน้อง ก็ไม่ได้เรียนมาค่ะแต่มันก็เกิดขึ้นเองค่ะเสื้อตัวนี้มีปักเป็นนก คนจีนนะคะเขามีความสามารถมากเห็นไหมคะ ตอน ที่เขาเอามาขายเนี่ย สีมันตกค่ะ เขาก็เลยขายถูกเขาขายแค่800เองนะคะ ป้าน้องเห็นปั๊บซื้อทันทีเลย เพราะมันเป็นไอเดียที่จะให้ป้าน้องเนี่ยนำนกเหล่านี้ไปปักแล้วก็ดูการเล่นสีของเขาค่ะคนจีนเขาจะมีความเก่ง และมีฝีมือนะคะ เราไม่ต้องอายใครอะนะคะ เราไม่ใช่รอบรู้ไปหมดในโลกนี้นะคะ เหนือฟ้ายังมีฟ้าค่ะ เราไม่ใช่จะเก่งไป คนเดียวเราเก่งเสมอ คุณพ่อสอนป้าน้องตลอด ว่าอย่าคิดว่าเราดีเราแน่เราเก่ง เหนือฟ้ายังมีฟ้าค่ะ ให้ถ่อมตัวเข้าไว้ลูก แล้วคนเขาจะให้ความรู้เรา ถ้าเผื่อเราไปอวดฉลาดอวดรู้อวดเก่งไปหมด คนเขาก็มันรู้แล้วนี่หว่า ไม่ต้องให้อะไรมันหรอก ก็ นั่นแหละค่ะคุณพ่อบอกว่าคนที่ใครเขาบอกอะไร เสนอแนะอะไรเนี่ยเขาไปอวดรู้อวดนั่นอวดเก่งวิจารณ์เขานั่นแหละค่ะคนโง่ไม่ใช่คนฉลาดคนฉลาดนะเขาจะเงียบ ดูพิจารณาเอามาคิด แล้วก็หาทางที่จะ ทำหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ป้าน้องถึงเป็นคนที่ได้เคล็ดลับจากคนต่างๆมากมายไงคะ เพราะป้าน้องบางทีป้าน้องไปถามเห็นเขาทำอาหารอร่อยเขาจะบอกโอ้ย คุณเรียนมาคุณต้องเก่งบอกการเรียนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอาจารย์เขาจะสอนหมดทุกวิชานะคะ เขาจะสอนแต่ เบื้องต้นเท่านั้นน่ะอย่างเราเรียนโภชนาการเนี่ย เขาจะสอนว่าหุงข้าวยังไงทำ น้ำซุปยังไงต้มจืดทำยังไงแกงส้มทำยังไงแกงป่าทำยังไงผัดทำยังไง แล้วก็เคล็ดลับต่างๆค่ะ ไม่ใช่เราจะรู้ไปหมดทุกอย่างนะคะ เขาจะสอนเราเราก็นำความรู้เหล่านั้นมาปรับปรุง แก้ไข พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็จะได้ของดีอาหารอร่อย นะคะอันนี้คือคติประจำใจที่ป้าน้องมีนะคะ จะเห็นว่า ป้าน้องถึง มีความรู้ที่จะให้บุคคลต่างๆมากมายแล้วก็ให้โดยที่ว่าไม่เคยคิดจะเก็บไว้เลยนะคะให้หมดเลยนะคะ ใครรับได้ก็รับไปให้เต็มที่นะคะ เพราะไม่มีใครที่เขาจะมาสอนละเอียดอย่างนี้ค่ะป้าน้องเคยเจออาจารย์คนหนึ่ง ท่าน น่ารักมากท่านสอนที่ เทคนิคท่านชื่ออาจารย์สมฤทธิ์สุวรรณวงศ์ นี่ค่ะท่านจะให้เคล็ดลับมาก เวลาเรียนเนี่ยท่านก็จะดูลูกศิษย์แล้วก็พูดแล้วให้กำลังใจยังมีวันหนึ่งเรียนแกะขิง แล้วก็ดองขิงค่ะท่านเรียกป้าน้องไปพบ ท่านก็บอกว่า เธอเคยเรียนที่ไหนมาหรือเปล่า บอกอ๋อ เคยค่ะอาจารย์ เธอเรียนกับใคร อ๋อเรียนกับคุณแม่ค่ะ คุณแม่เธอนี่เก่งมากเลยนะ เนี่ยเธอแกะ ได้สละสลวย สีสันรสชาติของขิงเนี่ยมันเป็นสีชมพู แล้วน้ำเนี่ยก็กลมกล่อมมากเลย แล้วก็นิ่มนวลบางคนเนี่ย เขาก็เรียนจากฉันเหมือนเธอแต่เขาไม่มีข้อที่จะ คิดคือสอนยังไงทำไปอย่างนั้นแต่เธอเนี่ยทำยังไงทำไมขิงของเธอมันกลมกล่อมแล้วมันนิ่มมันไม่กระด้างอ๋อคุณแม่บอกว่าเวลาเติม ทำเสร็จแล้ว เวลาที่เรารุ่งขึ้นเนี่ยนะคะเราเคี่ยวน้ำใส่ไปเราอย่าเพิ่งให้น้ำเนี่ยเข้มข้นนะคะ เราก็ใส่น้ำ ไปแล้วรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็เอามาบีบ มาถ่ายออกแล้วบีบน้ำแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำตาลกับเกลือไปอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่ะพอวันรุ่งขึ้นเราก็จะทำอย่างนี้อีกจนลดได้ที่ อ้าวทำไมต้องทำอย่างนั้นเพราะเราใส่ไปตั้งแต่แรกไม่ว่าอาหารอะไรก็ตามแต่ คุณแม่ยกตัวอย่างต้มถั่วเขียวเราต้มถั่วเขียวเนี่ยแล้วเราก็เอาน้ำตาลใส่ไป ถั่วเขียวเนี่ยเขาจะไม่เปื่อยนะคะเขาจะกลายเป็นถั่วเขียวที่แข็งเพราะน้ำตาลเนี่ยจะไปรัดค่ะแล้วมันก็จะกรอบมันไม่เปื่อยนะก็เช่นเดียวกันค่ะอันนี้คือเคล็ดลับทำอาหารอะไรก็เหมือนกันนะคะค่อยๆเติมรสทีละนิดอย่างน้อยก่อนจะทำก็หมักไว้ก่อน หมักอย่าใช้เครื่องปรุงเยอะนะคะ นิดหน่อย หมักทิ้งไว้เป็นชั่วโมงหรือข้ามคืนเขาจะได้เครื่องปรุงจะได้เข้าไปในเนื้อค่ะแล้วเวลาเอามาต้มก็เหมือนกัน อย่าเพิ่งไปเติมเครื่องปรุงทีเดียวนะคะค่อยๆเติมไปทีละนิด แล้วก็ ชิมค่ะ แล้วถ้าเผื่อไม่ได้ที่ก็เติมอีกนิดนึง ค่ะเขาจะไม่รัดเนื้อแล้วหมูหรือผักเนี่ยค่ะเขาก็จะนุ่มนวลก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือการซึมซับ ที่ จะได้ บางคนเนี่ยพอสอนอะไรจะเถียงทำเป็นว่า ฉันรู้แล้ว ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก นั่นแหละค่ะคือคนโง่ ถ้าเผื่อคนฉลาดเนี่ยเขาจะเงียบ <laughs> อย่างป้าน้องเนี่ยเงียบ ไปไหนเนี่ยคนเขาบอก ถามอะไรทำไมไม่ค่อยพูด จะยิ้มลูกเดียวคือ ถ้าเผื่อเราพูดมานะคะ คนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะเขาก็จะอ่านจิตใจเราออกค่ะแต่เราไม่พูดเนี่ยเขาอ่านจิตใจเราไม่ออกนะคะว่าเราคิดยังไง เราเงียบลูกเดียว นั่นนะคะคือคนฉลาด ไม่ให้ศัตรูรู้ เป้าหมายหรือที่ตั้งที่สำคัญของเรานะคะเขาจะโจมตีเรายากค่ะน้องเห็นชุดเสื้อคลุมชุดเนี้ย ทีแรกอะสะดุดตา แต่พอน้องก็ ไปไปมาๆนะคะ ดูแล้วพิจารณาว่าเราจะทำอะไรได้ บ้าง จะเอาไปใช้ได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน เพราะเงินทองมันหายากค่ะ จะต้องค่อยคิดพิจารณา เราเอามาแล้วมันใช้ประโยชน์ได้มากค่ะ แล้วก็คุ้มค่า ก็ ตัดสินใจไปซื้อค่ะ ตอนนี้คนที่ขายเขาก็บอกว่าชุดเขาเรียบแล้วไม่ต้องแต่งอะไรป้าน้องก็ยิ้มค่ะไม่พูดอะไรค่ะ แต่ป้าน้องมีจุดประสงค์อยู่แล้วว่าเดี๋ยวฉันจะเอาไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมคะเนี่ยจะใส่ชุดอะไรข้างในเข้าไปก็สวยหมดนะคะ เห็นไหมคะป้าน้องเป็นคนชอบนกกระสาหัวแดงนะคะ พอเห็นชุดนี้ปั๊บป้าน้องชอบ แต่ป้าน้องไปลองแล้วเขาสั้นป้าน้องเป็นคนที่ สูงอายุแล้วค่ะมันก็จะไม่สวยนะคะใส่มาก สั้นมากไปป้าน้องก็หาวิธี แก้ โดยที่ว่าใส่กางเกง ขา ยาวนิดขาสั้นค่ะแต่ให้มันคุมเข่ามันก็จะโผล่ออกมา แล้วมันก็จะทำให้ ดูยาวขึ้นแต่วันนี้ป้าน้องเจอเสื้อคลุมค่ะนกกระสาหัวแดงเนี่ยเขาจะอยู่แถวชายทะเลนะคะ ฉะนั้นป้าน้องก็จะใส่เข้าไปใช้เสื้อคลุมนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเห็นไม่หมดค่ะเดี๋ยวเราเดินเนี่ยค่ะกระโปรงเขาไหวๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะเห็นนกกระสานี่หมดค่ะ อันนี้รีดไว้นานนะคะ เขาก็จะเห็นไม่ชัด นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือวิธีแก้ของป้าน้องนะคะ เราก็จะได้ชุดใหม่อีกชุดหนึ่ง เห็นไหมคะถึงเขาสั้นก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะคราวนี้ ชุดจีนนะคะ เนี่ยเวลาเขาลดราคาป้าน้องชอบฝีมือปักของคนจีน นะคะเขาจะปักสวยแต่อันนี้เขาปักจักมันก็จะแข็งหน่อย ตอนนี้พอเราใส่ไปนานๆนะคะเราก็เบื่อคนจะจำได้ค่ะ ไปเจอเสื้อคลุมอันนี้ป้าน้องก็นึกทันทีเลยเสื้อคลุมอันนี้เนี่ยประโยชน์มากมาย แต่ว่าจะซื้อได้ก็หลายวันนะคะ ไปดูแล้วดูอีกเพราะว่าเซ็นทรัลรามอินทราเนี่ยอยู่ใกล้บ้านป้าน้อง แล้วป้าน้องก็จะซื้อชุดเจ้าเนี้ยประจำค่ะชุดเขาอะแบบเก๋เท่แล้วก็ใช้ได้นาน แต่ราคาก็แพงพอสมควรนะคะ แต่เขาจะใช้ได้นานมากค่ะสีก็ไม่ตกนะคะ สีก็ไม่ตก ใช้แล้วกี่ปีกี่ปี20-30 ปีก็ยังใหม่คือเราเลือกแบบเรียบๆค่ะอย่าไปเลือกแบบที่มันลวดลายอะไรมาก ใส่ยังไงยังไงเขาก็จะสวยค่ะ แล้วก็จะได้แบบ ที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ ป้าน้องก็จะเป็นคนชอบอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ชอบอะไรที่ไม่เหมือนใคร อันนี้เขาปักจักรนะคะ มันจะแข็งแข็งหน่อย ถ้าเผื่อปักมือมันจะไม่แข็งค่ะ อันนี้เขาปักจักรค่ะ น้องเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันไม่เท่ากันนะคะ อยากจะเห็นว่าอันนี้มันมีระบายอยู่ข้างหนึ่ง แต่อีกข้างหนึ่งนะคะ เขาไม่มีระบาย แต่เราใส่จริงๆนะคะ แขนอันนี้เขาจะขึ้นมาค่ะ แขนอันนี้เขาจะขึ้นมาค่ะ นะคะ อันนี้เขาเรียบนะคะ เขาเรียบ ตอนนี้ป้าน้องก็ปัก นกไก่ฟ้าสีทองนะคะ ลง อันนี้ป้าน้องได้มาจากน้องคนหนึ่งค่ะ เขาเป็นภรรยาญี่ปุ่น แล้วเขาก็ไปประเทศญี่ปุ่น บ่อย อันนี้ป้าน้องเขารู้ว่าป้าน้องเนี่ยชอบ คือเคยไปเที่ยวกับเขาค่ะ ไปอยู่15 วัน เขาพาเที่ยวทุกหนทุกแห่งเลย ไปทัวร์ยังไงก็ ไม่สนุกไม่คุ้มนะคะ เขาจะพาตั้งแต่ดีที่สุดจนแย่ที่สุดค่ะ แล้วพาไปทุกซอกทุกมุมเลยที่เป็นพื้น ที่ควรจะเรียนรู้ ตอนนั้นป้าน้องก็70 กว่าค่ะ ตอนนี้ปรากฏว่าพอไปเนี่ย พอวันที่5ที่6เขาเดินเดินเขาบอกพี่ เดี๋ยวหนูไม่ค่อยสบายหนูนั่งตรงนี้ก่อนนะ พี่เดินตามสบายไม่ต้องห่วงหนูไอ้เราก็บอกเป็นอะไรไหมเอาน้ำไหมเอายาดมไหมเขาบอกไม่เป็นไรพี่ไป ไอ้เราก็ไปเดินก็ไม่กล้าเดินไกลค่ะ ห่วงเขา ก็เวียนมาดูเขา พอเขาฟื้นตัวสักพักหนึ่งเขาบอกโอ้โหหนูยอมพี่จริงๆ พี่รู้ไหมเนี่ยหนูจะเป็นลมนะ เขาอ่อนกว่าป้าน้อง20 ปีค่ะ จริงๆเขาบอกว่าป้าน้องอ่ะเป็นแม่เขาได้ แต่ว่า เขาไม่เรียกแม่เขาบอกว่าป้าน้องอ่ะ ตัวจริงกับอายุเนี่ย มันไม่ใช่ อย่างป้าน้องบอกว่า70 กว่าเนี่ย คนดูแล้วเนี่ย ไม่ใช่ ว่าอย่างเก่งก็ไม่เกิน65อะไรเงี้ยค่ะ เขาปรากฏว่าเขาเป็นลมเขาไปเล่าให้ใครฟังใครก็หัวเราะ เขาจะไม่เรียกว่าน้องเป็นแม่นะคะเขาบอกว่าน้องอ่ะเกิดวันเดือนปี เดียวกับแม่เขาแต่แม่เขาเสียไปแล้ว เขาก็จะรักป้าน้องเหมือนแม่ค่ะเนี่ย เขาก็ถ่ายลายอันเนี้ยจากกิโมโนมาให้ป้าน้องป้าน้องก็เอามาปักค่ะปักด้วยมือนะคะเนี่ย ป้าน้องปักด้วยมือค่ะปักด้วยดิ้นทอง ค่อยๆทำไปเวลาเขาถ่ายมาจากกิโมโนมันก็จะ ตัวนกมันก็จะเป็นผ้าพับผ้านะคะ เวลามันโดน เป็นชุดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เต็มตัวมันก็จะว้าวว้าวแหว่งแหว่งป้าน้องก็เอามาแต่งจนได้ที่แล้วก็ปักค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยปักด้วยมือนะคะ ป้าน้องปักด้วยมือของป้าน้องเอง ออกแบบ แล้วก็ปักเองนะคะวันนั้นป้าน้องใส่ไป มีน้องเขาบอกโอ้โหคุณป้าเสื้อคุณป้าสวยจัง ตอนนี้พอเราใส่หลายๆหนคนก็จะจำได้นะคะ ป้าน้องก็จะใช้วิธี
เห็นไหมคะ
แก้นะคะ คุณก็จะได้ชุดใหม่ทันทีเลยค่ะ อย่างเราไปเนี่ยอย่างน้อยชุดนี้ก็ใช้ได้2 วันแล้วค่ะ2 วันหรืออาจจะ3 วันถ้าเผื่อช่วงบนคุณใช้เสื้อคลุม ตัวสั้นๆเอวลอยนะคะแล้วเรียบๆเนี่ยคลุมข้างบน คุณก็จะได้ถึง3 วันนะคะจะเห็นไหมคะว่าไม่ต้องพกไปไหนเนี่ยไม่จำเป็นต้องพกเสื้อผ้าไปเยอะ อย่างคนที่ทำงานก็เหมือนกันค่ะก็ป้าน้องก็แต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ คนเขาก็ว่าโอ้โหชุดเยอะแยะจริงๆไม่เยอะแล้วค่ะเป็นคนช่างคิดช่างทำ แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะไม่ยอมหยุดนิ่ง นี่คือไอเดียที่ป้าน้องเสนอนะคะ ทุกคนข้องใจหรืออยากรู้อะไรปรึกษาเข้ามาได้นะคะขอบคุณมากค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์หรืออยากให้ป้าน้องนำเสนออีกก็เสนอเข้ามานะคะแสดงความคิดเห็นให้เต็มที่แล้วค่ะป้าน้องไม่โกรธหรอก บางคนเขาก็ว่าป้าน้องแรงๆเหมือนกันแต่ป้าน้องไม่โกรธนะคะคนเรามีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นแต่ป้าน้องถือคติว่า เราจะพูดเราจะทำอะไร เนี่ย เราต้องแสดงต้องใช้ความคิดแล้วก็ตอง พูดไปแล้วอย่าให้ใครเดือดร้อนหรือเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้อิจฉาริษยาเพราะบางคนที่พูดออกมาเนี่ยอิจฉาริษยาหมั่นไส้อะไรเงี้ยเขาก็พูดมาฟังแล้วมันก็ โอเคค่ะป้าน้องทนได้แต่บางคนเขาทนไม่ได้เขาก็เถียงแทนป้าน้อง ค่ะ แล้วเขาบอกทำไมใจเย็นจังหัวไม่แตกเลือดไม่ออกนี่คะ ไม่เป็นไรค่ะ ชาติที่แล้วเราอาจจะเคยไปว่าเขามาก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ